ปั่นเลยก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ ปั่นเลยไม่มั่นใจก็ต้องขยี้มือก่อนแล้วก็เอาไปปั่น แต่จะไม่มีเวลาขยี้หรอกค่ะ สวัสดีหนูลูก หนูสวัสดีเขาไหม หนูสวัสดีเขาไหมลูก ฮะ หนูสวัสดีเขาไหมลูก หนูสวัสดีพี่สมพรไหม คุณยาย รบกวนเวลาทุกคนอีกนิดนึงค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ สวัสดีครับพี่แจม โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องโป้งนะคะ ออกมาเล่นนอกบ้านแล้วจ้ะคุณยาย สวัสดีคุณยายลูก สวัสดี สวัสดีคุณยายนงเยาว์ลูก หนูคุณยายนงเยาว์เสียงเพราะๆโอเค น้องโป้งเนี่ยก็เปิดบ้านจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะคะ คุณอ้อพาเพลิน สะดวกก็แวะเข้าให้กับทุกคน โอเค วันนี้ค่ะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ น้องอ้อ คุณอ้อพาเพลินก็แวะไปให้กำลังใจน้องโป้งได้ค่ะ โอเค ขอบคุณ ไม่ เดี๋ยวมันติดอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยที่พี่แจ่มเคารพบูชาค่ะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้มารับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับทรัพย์สินหนูสวัสดีไหมลูก สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องบีบี จากคุณยายนงเยาว์แสวงเสิร์ฟไอศครีมอีกแล้ว อันนี้กินไม่ได้ครับ ของหนูครับ
มันชาไทย
กลางคืน ทั้งลมทั้งฟ้าตกแรงมาก โอ้ก็ยังดีนะกลางคืนหลับสบาย เนาะแม่น้องบีบีกลางคืนจากคุณสมปอนภูแสนศรีนะคะ ขอบคุณที่ยังมาอยู่ต่อเวลากับพี่แจ่มนะคะ ทดเวลาบาดเจ็บเนาะ คุณหน่อยสิริกรเทพเนาสวัสดีค่ะ จากคุณแม่สำรวยพดุงสรรพี่หน่อยสิริกรเทพเนาก็บอก จากคุณสมปอนภูแสนศรีนะคะ ขอบคุณที่ยังมาอยู่ต่อเวลากับพี่แจ่มนะคะ ทดเวลาบาดเจ็บเนาะ เป็นเด็กตอนเล็กๆ ตอนนี้น่าจะไม่ต้องใช้สี่ล้อแล้ว ตอนนั้นยังสี่ล้ออยู่เลยตอนนี้ จักรยานพี่ปังปอนละมั้งนี่ พังหมดแล้วจะขาย ปั่นเลยก็ไม่ค่อยมั่นใจเนาะ ปั่นเลยไม่มั่นใจก็ต้องขยี้มือก่อนแล้วก็เอาไปปั่น แต่จะไม่มีเวลาขยี้หรอกค่ะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะพี่แจ่มก็เลี้ยงหลานปกติค่ะ ปกติค่ะ คุณอ้อพาเพลินบอกพิระเมศจันทร์พรหมมาน้องโป้งสวัสดีค่ะน้องโป้งยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะคุณค่ะวันนี้พี่แจ่มก็ได้มาได้เปิดบ้านอยู่หน้าบ้านเนอะหน้าบ้าน หน้าบ้านชมบรรยากาศ วันนี้ฝนไม่ตกซับปอนมาสวัสดีลูกสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทักทายทุกคนด้วยค่ะ วันนี้พี่ปังปอนมา น้องกินไม่ได้ลูกเอาไปเล่นกับน้องมั่ง ไปหนูนะ ดู เอื้อมไม่ถึงแล้วถังน้ำใหญ่ ทรัพย์สินก็พาทัวร์อีกแล้ว ทรัพย์สินพาทัวร์
อืม
หนูเล่นเนี่ยเลยอ่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะพี่ฟังให้ทุกท่านจ้า ส่งพลังบวกให้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมาเลยมากเลยที่ทำมาให้บ้านพี่แจ่มดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะ มาเดิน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 ลุกเดินเอาสวัสดียัง ส่งจุบจุบเลยจุบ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 ก็วันนี้หมานอยู่หมานอยู่ ขอให้หมานทุกวันนะ <laughs> โอเคก็ออกหลายอย่างค่ะ ไม่สะดวกหลายอย่างบางทีนานๆออกไปที กลับมาก็เหนื่อยค่ะ งานประจำก็ต้องทำต้องอะไรค่ะ ก็เลยอ๋อน้องสมพรมาแล้ว น้องโป้งบอกว่าคุณสมปองน้อยปอยสตอรี่สวัสดีพี่สมปอง ก็ขอให้ ปังปังรวยรวยทุก เป็นเด็กตอนเล็กๆ ตอนนี้น่าจะไม่ต้องใช้สี่ล้อแล้ว ตอนนั้นยังสี่ล้ออยู่เลยตอนนี้คุณศรีบอกว่า คุณชรินทวีโชคสวัสดีค่ะ คุณชริน คุณชรินบอกว่าป.4/9แล้วครับ โอเค ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไป เดี๋ยวกลับมานะคะอู้ยินดีมากค่ะ โอเค รับทราบค่ะ คุณยายประพิษนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่แวะมาบ้านพี่แจ่มนะคะ ขอบคุณมากที่แวะมาค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ ทรัพย์สินนี่ก็ประมาณนี้นะคะกำลังหัดเดินค่ะ คุณยายสิริกรเทพนาวบอกจับมือค่ะ คุณยายนงเยาแสวงศิลป์นะคะ จากพี่หน่อยสิริกร คุณยายนงเยาแสวงศิลป์บอกสวัสดีคุณสมปองค่ะ เยี่ยมบ้านพี่แจ่มนะคะ ค่ะ โอเค ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ พี่หน่อยสิริกรเทพเนาก็บอกไหว้สวยๆค่ะจากแม่ครูนะคะแม่ครูก็คือ สวัสดีคุณแม่สำรวยค่ะ คุณชรินทวีโชค สวัสดีครับ พี่แจมสวัสดีจ้าน้องชรินทวีโชคนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถูกแน่นอน <laughs> ค่ะ สมปองนะรังสีค่ะ พี่แจมจำแม่นแล้วค่ะจำแม่นแล้วอากาศก็แวะไปเยี่ยมเยียนหลังบ้านก็ได้ค่ะ ไม่สะดวกหน้าบ้านก็เยี่ยมเยียนหลังบ้านกันเนาะไปดูหนังสั้นหนังยาว เพื่อความบันเทิงให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากๆสีบอกว่า คุณชรินทวีโชค สวัสดีค่ะ คุณชริน คุณชรินบอกว่าป 4/9 แล้วครับ โอเค ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยที่พี่แจ่มเคารพบูชาค่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้มารับนะคะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกับพี่แจ่มได้นะคะ พี่แจ่มเปิดบ้านยืนยันตัวตนบ่าย 4 โมง เมื่อตอนเที่ยงอ่ะ สวัสดีค่ะครับ ยินดีครับ จับมือกอดกอดกันได้ทุกคนนะคะ ทุกคนต้องการกำลังใจนะคะ คุณอ้อพาเพลินนี่รับชมอยู่ที่ประเทศ สวัสดีคุณแม่สำรวยค่ะ คุณชรินทวีโชค สวัสดีครับ พี่แจม สวัสดีจ้าน้องชรินทวีโชคนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจค่ะ เข้าไปค่ะ ก็พี่ชายกลับมาจากโรงเรียนน้องทรัพย์สินก็อยากเล่นกับพี่ พี่ก็ไม่หวั่นไหมวันนี้ สวัสดีค่ะพี่แจม สวัสดีค่ะ แม่น้องบีบีแฟนเพจนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านก็น่ารัก ไปบ้านไหนก็น่ารักมากๆ ต้อนรับอบอุ่นดี ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะสงสัยทรัพย์สินจะปั่นจักร อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยที่พี่แจ่มเคารพบูชาค่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้มารับตาลอยแล้วเนาะอยากอยู่ใกล้เลย ไปฝากท้องเอาทรัพย์สินไปด้วย ก่อนจากศิรินาถมโนใจค่ะโอเค อยู่เป็นเพื่อนค่ะแม่แจมจากคุณอ้อพาเพลินนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณยินดีนะคะ ขออภัยหากพี่แจมไม่สามารถยกมือไหว้ได้นะคะ พี่แจมจับโทรศัพท์ค่ะ มือจับโทรศัพท์นะคะ ไม่สะดวกว่า ก็พี่แจมก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอให้ผ่านเร็วๆเช่นกันนะคะ คุณสมพรภูช่วยจากคุณยายนงเยาว์แสวงศิลป์ทักทายคุณแม่สำรวยพดุงสรรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนงเยาว์แสวงศีลจากคุณแม่สำรวยพดุงสรรค่ะ เยี่ยมบ้านพี่แจ่มวันนี้ก็ดูคึกคักอบอุ่นอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่แวะมาค่ะอองน้อยปอยสตอรี่ค่ะ แม่ครูบอกจ้า คุณน้องสิรินาถจ้าทักทายคุณน้องสิรินาถนะคะ จากแม่ครู แม่ครูบอกจ้า คุณสมปองจากโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง คุณอ้อน่าจะแวะไปได้เนาะเยี่ยมหน้าบ้านขอบคุณครับ ยินดีครับจากน้องโป้งนะคะ ค่ะ คุณหน่อยสิริกรเทพเนาสวัสดีค่ะ จากคุณแม่สำรวยพดุงสรรพี่หน่อยสิริกรเทพเนาก็บอกเร็วเยอะมาก และพี่แจ่มก็กำลังยุ่งๆกับน้องทรัพย์สินด้วยนะคะ ค่ะ คุณจรินทวีโชคก็บอกว่าทักทายคุณพี่พิสมัยเนาะค่ะ คุณแม่ปอยสตอรี่นะคะ จากแม่น้องบีบีแฟนเพจค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมานะคะ
นั่นน่ะ
ค่ะ
โบราณนี่มีหัวจุกไว้
ขอบคุณที่แวะมานะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ